갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이 밍만 보는 나 그 런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻
นี่เห็นไหม ออกแรงนิดเดียว
อร่อยอ่ะ
네. 너 때문에
นี่เก็บสาม
I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah.
안녕하세요
สลังเฮโย
사랑 해요 แปลว่า
แปล แปลว่า
อะไรวะ
อ้าว ดูป่ะเนี่ย เอ้ยมันมีร้านซูเปอร์มาร์เก็ตเกาหลีร้านหนึ่งที่ว่าเปิดใหม่ไปดูกันว่า มันมีอะไรบ้าง
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ร้านโบโบลาเหรอ
โบลาโคเรียนมาร์ท
It's been three days since
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
เราอยู่กันที่นี่เลย ตรงนี้สุขุมวิท ยี่สิบสอง
อ่า
อยู่ที่หน้าร้านโบลาโคเรียนมาร์ท
Good, trying to forget about you.
ผมมาดูรีวิวมานานแล้วว่าแบบเอ้ยคนนู้นคนนี้มากันนู้นของน่ากินเยอะแยะ ถามว่าไม่ใช่หรอกอยากกิน
แล้วอันนี้รู้จักเกาหลีได้ยังไงอ่ะ
ดูซีรีส์
อ๋อชอบดูซีรีส์ตอนนี้ดูเรื่องอะไรอยู่
ก็ที่ตอนนี้ฮิตๆก็ไอเนี่ยยูนาบีไง
อ๋อยูนาบี
ใช่คนก็ชอบดู
ทำไมถึงชอบดูอ่ะ
มันก็เป็นหนังรักๆแนวแบบ แปดสิบแปด
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขออีกรอบหนึ่งแนวแบบไหนนะ
สิบแปดสิบแปดหน่อย
ไม่เมื่อกี้ทำท่าเมื่อกี้ อีกรอบหนึ่ง ไฟดูด
วัฒนธรรมเกาหลีนี่คือกินรสจัด
แน่นอนอาหารรสจัดมาก
กินมัน ฉันหน่อยกลับมานี่กลับมานี่อันนั้นไข่ทอด กลับมา
รู้สึกว่าออนจะหิวอะ
I wanna love you, I'm not allowed. 'Cause if I hurt you, then we'll go down. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you.
คือ อันนี้เราก็มาโซนของที่ผมชอบเลย
อันนี้เขาเรียกอะไรครับ
ฟักทอง ต็อกบกกี
ตอกบกกี
ใช่ มันก็มีหลายรสนะ
ซื้อกลับไปก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปรีวิวดูที่บ้านเอา
ได้เดี๋ยวผมซื้อกลับไปเลย
เอาหมดเอ้ยใจเย็นครับ
อันนี้ร้านเกาหลี อันนี้คือฟักทองญี่ปุ่น
Oh, I just gotta know. Will you be here forever?
ของโปรดพี่กิฟเลย
คือ
สวยนะ
อันนี้เราไปหมัก
สวย
อันนี้ไปหมัก
ยี่สิบห้าบาทเองอ่ะ
อันนี้
จัดไป เอาไปต้มก็ได้ครับ ต้มให้คนท้อง
อันนี้เขาเรียกโกชูจังเอาไปหมัก
อ่า
อันนี้ซัมจังเอาไปจิ้ม
ซัมจัง เอาไปจิ้ม
อ่า
อ๋
อันนี้หมักอันนี้จิ้ม
อ ซัมจังนี่ใช่ซัมซัมจังไหมไม่ใช่นะพระถังซัมจังไม่ใช่นะอ๋อเห็นชื่อคล้ายๆกันครับ
เอ๊ะ ไม่ใช่ อ่ะแล้วก็มีหอยทอดเกาหลี
อืม
อันนี้ โอ้โห แบบแรกหยิบมาตอนแรกคิดหยิบ
น้ำส้มสายชู
ใช่ครับดูดูดูความเหนืด
ก็คือไซรัปใช่ไหมฮะอันนี้
เนี่ย ใช่ครับมันคือ
อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มัน
ไซรัป
ตีน
เออ
ซอสนี้จะทำให้คุณเป็นเชฟได้ภายในหนึ่งนาที
อืม
ทำอาหารเป็นไม่ใช่เรื่องยากครับราดซอสไปอร่อยอยู่แล้วอันนี้สายกินเผ็ดต้องชอบมายองเนสรสเผ็ด แล้วโดย
เอาไปจิ้มกับเฟรนช์ฟรายได้ไหม
ขนมขาดไม่ได้มาที่ไหนก็ต้อง มีขนมติดตัว
อันนี้เราก็ขนมของขนมทุกที่นะ
ขนม สายสายขนมสายสายขนมดูจากหุ่นน่าจะรู้
อืมทั้งสายขนมสายย่าง
ใช่ พวกผักอะไรเงี้ยสังเกตไหมเรามาที่นี่เราไม่รีวิวผักเลย
อืม
มันเป็นของที่กินแล้วไม่ใช่ทางเรา อ่านี่ผมพามาดูคร่าวๆ อันนี้รสทุกคนสาวๆน่าจะชอบ sweet potato
มันหวาน
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็เป็นรส truffle salt ก็คือเกลือเห็ดทัฟเฟิลมันน่าจะหอม
อืม
รส sour onion ก็คือ คล้ายๆ sour cream
sour cream อ่ะ
แล้วเนี่ย
อะไรอ่ะ
จอรี่
หน้าตาแปลก
มันคือเดี๋ยวนะ
ถั่วปะเหมือนถั่วเลย
โจลี่ โจลี่
แองเจลิน่าโจลี่เหรอไม่ใช่เหรอ
ดูอ่านว่าโจลี่พอง มันคือขนมข้าวอบกรอบอ๋อ มันคือข้าวอบกรอบ
อืมข้าวอบกรอบ
ซึ่ง มีประโยชน์
มีประโยชน์
ไม่ใช่ทางเรา
ไม่ใช่ทางวางเลยครับ
พี่ลองไหม เอาไปกันดิ
เอามาเอามาลอง เอามาลอง ต้องมาลอง
อะไรเจ็ดอย่าบอกสิบบาทเนี่ยไปโกงเขา
เจ็ดไง
เอาเจ็ดเหรอ นี่แปดกรัมเนี่ย
ขนาดคุ้น
ใช่ไหม
อะไรนะ
ๆเปล่าขนาดมันคุ้น
ฮะ
จ้า
มันคืออะไร
ๆเปล่ามันคุ้นมือ
อืม
อืม
ดีไหมอันนี้
เดี๋ยวนะ
อันไหน
<laughs> มันเดี๋ยว อันนี้คุ้นมือ
เหมือนเทียนที่บ้านเหมือนเทียนที่บ้าน
อ๋อ อ้าว ใครซื้อกล้วยเนี่ย
กล้วย
คือ
กล้วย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  กล้วยเกาหลีเป็นไซส์เกาหลี
อ๋อ ไซส์เกาหลีก็คือถ้าเป็นที่นี่ก็มันจะเล็กกว่านี้
ไปกลับ วันนี้เริ่มเยอะ เดี๋ยวกลับไปแกะที่บ้าน
อันนี้สรุปแล้วทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
สามพันสองร้อยห้าสิบหก
โอ้โห
เยอะนะแต่ได้เยอะ
เยอะ
ไป
อ่ะ
The rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you
กินกับ
อ่ะ หลังจากเลี้ยงอยู่ประมาณสามวัน หลังจากที่เราไปห้างโบระมาเนาะได้ของมาประมาณหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาอธิบายทีละอย่างให้การให้ดูกันว่า ตัวไหนเป็นยังไง ยี่ห้อ Aloe Vera King มันเป็นน้ำผสมเนื้ออะโลเวล่าซึ่งอันเนี้ยเราเอามาเป็นรสพีช พีชเนี่ยต้องมีแบบเลือดสำเนียงต้องได้ห้าสิบเก้าบาทมันจะมีเนื้อนะ คนชอบกินเปรี้ยวได้เลยอะแต่นี่เป็นคนไม่ชอบกินเปรี้ยว กล่องนี้สามสิบห้าบาทถือว่าไม่แพงนะไม่แพงเลยสามห้า มาแกะดูกัน เปิดกล่องมามันก็จะมี ตัวการ์ตูนอะไรสักอย่างแหละ ไม่รู้เหมือนกันมันคือตัวอะไร
อืม
เดี๋ยวเราเปิดให้ดู เปิดแบบ นี่นะออกแรงนิดเดียว ข้างในก็จะเป็นใช้มือเลยเนาะ นี่อาจจะเป็นเห็นไหมข้างบนนี่เขาบอกเป็นช็อกโกแลต
เจ็บเพดาน
มี อ่าเหมือนรส cookie and cream ช็อกโกแลตนมแล้วข้างล่างฐานมันจะเป็นแบบช็อกโกแลตอ่าเดี๋ยวเรามาลองกินกัน
สี่สาม
อร่อยดีนะ
อืม อร่อยอ่ะ น่ามาหลายๆกล่องสามสิบห้าบาทเอง
อืมน่ากินจังเลย
เบามากเลยเหมือนไม่มีสาหร่ายเลย
แกะออกมาว่างเปล่า
เป็นอาหารว่างใช่ไหม
เป็นอาหารว่าง นี่ เป็นสาหร่าย อ่ะลองชิม ชอบสาหร่ายไป
เชียร์
โอ้โหฟังเสียงนี่กรอบมากเลยเนาะ
เล็กๆบางๆมีความหวานนิดๆ
แมวไม่อยากฟัง
จุปะจุ น้ำตาลสี่สิบเอ็ดกรัม
อื
อือหื
ม
อ
ให้ทายน้ำสีอะไร
อ่ะ ตากล้องว่าน้ำสีอะไร
ชมพูอยู่แล้วมาอย่างเงี้ยมันจะออกมาเป็นสีม่วงไหมล่ะ
อ่ะ ฟ้าว่าสีอะไรชมพู
ขาว
อ่ะพี่ออมบอกขาวชมพูชมพูนะ
แม็กอะ
ชมพูแล้วกันนะ นี่เทดู
สีเหลือง
อืมน่าจะเสีย เอ้ย
ขาว ขาวเหมือนโยเกิร์ต
ชมพูอ่อน
โอ้โหดูฟอง
ขาวจ้า
สีอะไรครับตากล้อง
ชมพูครับอันนี้
อ่าชมพูขาวถือว่าทุกคนชนะครับฟองขาวน้ำชมพู
ใช่หรอ
อ่าชน
ไม่เมาไม่เลิกแต่น้ำนี้ไม่มีแอลกอฮอล์เลย
ปึ๊บ อืม
มันบอกน้ำตาล สี่สิบเอ็ด กรัมอ่ะ แต่มันไม่หวาน อันนี้เป็นรสองุ่น มาดูสีน้ำมันครับ อ่า โอ้ฟังเสียง ฟังเสียง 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 อ่าตากล้องลองเหมือนเดิมครับ อยากให้ลอง
มา
อ่า
อืม
ชนด้วยเหมือนเดิม เมาแน่สองกระป๋องแล้ว อืม
เห็นไหม
เฮ้ย
องุ่นอร่อยกว่า
ดี ดีเลย ดีกว่าไอตัวเมื่อกี้ กินไปแล้วหอมองุ่นเลย ซ่าๆ เหมือนเดิม น้ำตาล สี่สิบเอ็ด กรัม แต่ทำไมมันไม่หวาน อืม แต่อร่อย
องุ่นเคียวโฮ
เฮ้ย ดีดีเลย อร่อยเลย กินแล้วสดชื่นอ่ะ ถ้านี่มันไม่เย็นนะ ถ้ามันเย็นกว่านี้คือ
คือจะมืดแล้วแบบนี้ครับ
ไม่ต้องใส่กัน ใช่ครับ อันนี้จะมืดแล้ว ต่อไปฮะ บราวนี่เนาะ เป็น อันนี้เขาบอกเป็น real บราวนี่ หมายความว่าไง real บราวนี่ บราวนี่แท้
บานนี้แท้มั้ง
อ่ะ ลองมาแกะดู อืม มันก็เป็นบราวนี่เลยพี่ เนี่ยเป็นบราวนี่เลย เป็นชิ้นนี้เลย เดี๋ยวมาลองชิมกัน
อืม
เป็นอะไรนี่ ช็อกโกแลต
อร่อย อร่อย อร่อยเลย อันนี้อร่อย อืม
เนี่ยกินแล้ว
ยี่ห้ออะไรไม่รู้ แต่ว่ามันเป็นรส truffle salt ก็คือเป็นเกลือผสมเห็ดทัฟเฟิล เห็ดทัฟเฟิลเนี่ยเรารู้อยู่แล้วมันหอม ห่อนี้หกสิบ ถ้าจะไม่ผิดหกสิบ ก็ไม่แพงนะ อ่ะ แพ็กเกจดีมาก
อืมเอา
อันนี้ของจริง อันนี้ของจริง
ชิมสิ
อันนี้ของจริง อ่ะ ผมให้ตากล้องด้วย อืมอันนี้ของจริง
เอาอีกแล้วเหรออ่ะ
อืม อันนี้ของจริง
อืม
เป็นไง อืม อันนี้อร่อย
อืมเอ้ยอร่อย
พี่เราต้องลอง อร่อยจริงพี่ อร่อยจริง
อืม
อืม อันนี้อร่อย สิบเต็มสิบเลยเนี่ย
อืม
คือ มันก็จะเป็นเม็ดๆอย่างนี้
คล้ายๆกันกับของเขียว
อื้อหือ ไอ้กลมๆที่เห็นตามเนี้ย มันคือข้าวพอง อืม อร่อย อืม อร่อยไม่อร่อยดู อันเดียวไม่พอ อื้อหือ สีแดงนะ เราก็ฉีกเลย นี่ มันออกมาเลย เห็นไหม มันออกมาเลย มันจะ
มีความยืดหยุ่น
อ่ะ ยืดหยุ่นสูง แต่ส่วนตัว สีนี้นะ ให้แค่ให้แค่ห้า
โอ้
ให้แค่ห้าเลยไม่ประทับใจ ไม่ประทับใจสีเหลืองงั้นเดี๋ยวเรามาลองสีแดงดึง ดึงแค่นี้ แล้วอ่ะเราก็จะเป็นอย่างนี้
อืม
เฮ้ <laughs> คือมันจะเป็นอย่างนี้ดึงๆแล้วเราก็แค่บีบมันออกมา
อืม
เนี่ยอ่านี่นี่ยังไม่ได้จับตัวไส้กรอกเลยเนี่ย คือบีบได้เลย มันก็จะออกมา อันนี้เลย มันคือไอ้เจ็ดบาทขยายใหญ่ก็ใครชอบเล็กๆก็ใช้อันนี้เอ้ยซื้ออันนี้ใครชอบใหญ่ก็อันนี้
อืม อืมแปลกๆนะเล็กๆใช้อันนี้ ชอบอันไหน
ชอบทุกอัน
ต๊อกบกกี ในซอสถั่วดำ
ข้างในก็ไม่มีอะไรมาก ก็มีเส้น เส้นแล้วก็ ผงผงผงปรุงรส ของเขาวิธีทำก็ไม่ยากครับ เดี๋ยวเรามาตัดเลย
เวฟกันมาแล้วเมื่อกี้ใช้เวลาสามนาทีนะครับ อืม คน อืม เรามากินกัน อืม อร่อยมากอร่อยพี่อร่อยอร่อยเลย ถ้าใส่น้ำน้อยกว่านี้ มันน่าจะเข้มข้นเราน่าจะพลาดเองใส่น้ำเยอะ แต่ขนาดใส่น้ำเยอะ มันยังแบบเข้มข้นอ่ะ ตัวนี้ผมยึดนะผมไม่ให้กินเลย เดี๋ยวผมขอตัวไปกินก่อนถ้วยเนี้ยหมดถ้วย มันมีของอีกหลายอย่างที่เรายังไม่ได้รีวิวเนาะมาม่าอีกหลายตัวมากแล้วก็ เดี๋ยวเทปหน้าเทปหน้าเราจะมีตัวนี้ มันน่าจะคล้ายกันแต่ว่าตัวนี้มันต้องทำในกระทะแล้วก็เดี๋ยวจะมี หมูหมักซอสโคชูจังนะทำเป็นเรื่องเป็นราวเลย ซอสเรามาแล้ว นี่เรามีซอสแล้ว สองตัวนี้ เดี๋ยว อี พี หน้า เรามาอัปเดตให้ดู ว่าเราทำยังไงกับซอสสองตัวนี้แล้วหน้าตาหมู ย่างของเราจะน่ากินเหมือนที่ร้านไหมรอติดตาม วันนี้ขอตัวไปกินก่อนครับผม
มีกลิ่นเมลอนหอมขึ้นมาถึงจมูกเลย
กลิ่นมัน หวานหอม
อืม
รสชาติใช่เมลอนก็มันคือเมลอนนะนะ
อ่า แล้วแบบมัน มันหวานไปไหม
เออใช่มันหวาน
วิกินยังไงให้งอ
สรุปว่ามันคือไอติมหรือมันหวาน
ไอติม
โอเค
แล้วมันหวานไหม
หวาน
ตกไม่มันหวานไหม
หวานนะ
มันหวานใช่ไหมอ้าวแล้วมันเป็นไอติมหรือเป็นมันหวาน
สินะ
เดี๋ยวเรามารอติดตามดูกันนะคะ ตามไม่ได้กันไปดูเลย ตามไปดูกันเลย เดี๋ยวตามไปดูกันเลย